ชีวิตของผมเริ่มต้น ตอนที่ผมบอกพ่อว่าจะไปทำงานที่กรุงเทพ
พ่อเดี๋ยวผมว่าสิไปทำงานกรุงเทพ
เออไปขอให้โชคดีเด้อ โชคดีแล้วครับถ้างานบ่ดีให้กลับมาเฮ็ดงานที่บ้านเฮา อันนี้ของกินที่หลายมากมาย ที่บ่อดตายดอกบ้านเฮากลับมาเฮ็ดงานบ้านเฮาดีกว่า
ผมเดินทางโดยรถไฟ จากบ้าน ไปกรุงเทพมหานคร พี่ที่ผมรู้จัก แกโทรมาบอกว่ามีงานให้ทำ แต่ผมก็ไม่รู้ ว่าเป็นงานอะไร ผมลืมบอกไป พี่ที่ผมรู้จักชื่อพี่เอครับ วันที่ผมไปถึง ผมเดินอยู่วันเต็มๆผมได้เห็นชีวิตของคน ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด วิถีชีวิตของผู้คน ดูสับสนวุ่นวายจริงๆครับ มันต่างกันมาก จากที่ที่ผมจากมา มากรุงเทพ ต้องลองเสี่ยงโชคกันหน่อย พี่เอบอกว่านี่งานแรกเบาๆลองทำดู งานแรกของผม คุมแดนเซอร์ครับ ผมดูเขินๆนิดหน่อย แต่ก็ลุล่วงไปด้วยดี งานนี้รับค่าตัว200 บาทครับ ผมฝันไว้ว่า จะไปทำงานเก็บตังค์สักก้อนหนึ่งกลับบ้าน หลังจากผมทำงานไปได้1 ปี ผมรู้สึกว่าผมคิดถึงพ่อ คิดถึงบ้าน นึกถึงคำของพ่อ
งานบ่ดีให้กลับมาเฮ็ดงานที่บ้านเฮา
ผมจึงตัดสินใจกลับบ้าน
มันมีของกินที่หลายมากมาย
กับเงินที่ผมเก็บมาจากการทำงาน
ที่บ่อดตายดอกบ้านเฮากลับมาเฮ็ดงานบ้านเฮาดีกว่า
วันนั้น ผมหยิบหนังสือเล่มหนึ่งมาอ่าน ข้อความในหนังสือบอกว่า เศรษฐกิจและชีวิตพอเพียง จากพระราชดำริของพ่อหลวง ของคนไทย ทุกวันนี้ หลังจากที่ผมได้อ่านหนังสือเล่มนั้น ผมก็ได้เริ่มทำธุรกิจเล็กๆที่บ้าน
อร่อยครับ รับรองได้ว่าอร่อยมาก มากมากที่สุดครับ
นี่แหละครับ ธุรกิจของผม
ได้แล้วครับ
จานเท่าไหร่คะ
10 บาท
การมีชีวิตที่ดี และมีความสุข แค่มีชีวิตที่พอเพียงก็พอแล้ว
กาลเวลาที่ล่วงเลยและหมุนผ่าน คงเป็นได้แค่ฝันฝันกลางวัน แต่ในความเป็นจริงในโลกกว้างกำลังกาย กำลังใจเหล่านั้นที่ฝันฝ่า จิตสำนึกบนพื้นฐานจิตใจนั้น ต้องพอเพียง
โลกความฝันมันสวยงามแต่ความเป็นจริงมันโหดร้ายหากว่าเราใจอยู่ได้ด้วยชีวิตที่พอเพียง
The path of least
Resistance isn't that simple as you claim it to be! Come on! Your tongue, your eyes, your lies, they don't deceive you! Your tongue, your eyes, your lies, they don't deceive you! I stand firm in my solidarity. The path I walk, I walk it with my own resolve. When darkness falls, we are reborn. Our dreams since the fall of man. We are reborn.